สวัสดีจ้าเด็กๆ ในสัปดาห์นี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้กันเรื่อง เทคโนโลยีและการสื่อสารค่ะ เดี๋ยวเด็กๆมาดูนะคะว่าเทคโนโลยีและการสื่อสารมีเครื่องมืออะไรบ้างนะคะ แบบนี้นะคะเรียกว่าจดหมายค่ะ เรียกว่าหนังสือพิมพ์นะคะ โทรศัพท์ค่ะ คอมพิวเตอร์ค่ะ โทรทัศน์ค่ะ
คิดถึงครูปลาจังเลย ทำยังไงดีนะ อ๋อ เขียนจดหมายหาครูปลาดีกว่า เสร็จแล้วไปรษณีย์อยู่ไหนนะไปส่งให้ครูปลาดีกว่า คุณครูมีนก็เขียนจดหมายเสร็จแล้วนะคะ เราไปส่งให้ครูปลากันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะคุณไปรษณีย์ ดีใจจังเลยได้รับจดหมาย ขอบคุณค่ะ เด็กๆ คะ เทคโนโลยีการสื่อสารคือนะคะ คือการสื่อสารระหว่างกันค่ะ โดยใช้เครื่องมือเช่นนะคะ โทรศัพท์ จดหมาย โทรทัศน์ หนังสือพิมพ์นะคะ แล้วก็คอมพิวเตอร์นะคะ ประโยชน์ของการสื่อสารค่ะนะคะ ก็คือการทำให้ ครูปลาและครูมีนสามารถสื่อสารกันได้ว่า ตอนนี้นะฉันกำลังคิดถึงเธออยู่นะคะ เช่น สมัยก่อนนะคะครูมีนนะคะคิดถึงครูปลามากเลย ก็เลยหาวิธีค่ะ ในการเขียนจดหมายแล้วก็ส่งจดหมายไปที่ตู้ไปรษณีย์นะคะ เมื่อส่งจดหมายไปที่ตู้ไปรษณีย์แล้วนะคะ คุณบุรุษไปรษณีย์นะคะ ก็จะนำจดหมายค่ะ มาส่งมาให้ครูปลานะคะ และครูปลาก็จะอ่านข้อความในจดหมายค่ะ ว่าครูมีนนะคะได้คิดถึงครูปลามากนะคะครูปลาก็ต้องส่งจดหมายต่อไปให้ครูมีนอีกครั้งหนึ่งนะคะ แต่สมัยนี้ค่ะ เทคโนโลยีค่ะ ทันสมัยขึ้นนะคะ รวดเร็วขึ้น เมื่อเราคิดถึงกันนะคะ สามารถโทรศัพท์กริ้งเดียวค่ะ ส่งความคิดถึงกันได้เลยนะคะ และยิ่งสมัยนี้ค่ะ ทันสมัยสุดๆไปเลยก็คือ เราสามารถวิดีโอคอลค่ะ โทรหาครูมีนได้เลยนะคะ บอกเลยนะคะว่าครูมีนคะครูปลารักครูมีนที่สุดเลยค่ะ เด็กๆ คะ คนไหนนะคะคิดถึงครูปลากับครูมีนนะคะ สามารถวิดีโอคอลโทรศัพท์มาหาครูปลากับครูมีนได้นะ